สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้คุณยายจะพาเข้าสวนนะ มาดูคุณยายวันนี้คุณยายจะมารื้อต้นไอ้เจ้าเกล็ดมรกตนะเกล็ดมรกตนิลนะ ที่คุณยายปลูกไว้ประมาณเนี่ยประมาณ2 เดือนแล้วนะคุณยายจะรื้อดูว่ามันมีไข่ไหมนะคะ วันนี้เราจะมาดูหาไข่นะคะหาไข่จากเจ้าต้นเกล็ดมรกตนะ เกล็ดมรกตนิลนะคะคุณยายปลูกไว้นะชำไว้อันนี้เดี๋ยวเรามาหากันเลยค่ะว่ามันจะมีไข่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยนะคะสักครู่หนึ่งนะดูนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ไม่ค่อยถนัด โอเค โอเคเลย โอเคนะ มาดูกันเลยนะคะคุณยายจะพาดู รื้อก่อน เอาต้นไหนก่อนเลยต้นนี้ก่อนนะรื้อต้นนี้ก่อน ต้นนี้ยังไม่มี โอเค เจ้าต้นนี้ยังไม่มีนะคะยังไม่มีไข่ ยังไม่มีไข่ เจ้าต้นนี้โดนคุณยายตัดไข่ไปแล้วนะคะต่อมาต้นต่อไปนะต้นต่อไป ต้นต่อไปต้นนี้ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีไข่ นะคะ ไม่มี ไข่ ต้นนี้ก็ยังไม่มีนะคะยังไม่มีไข่นะคะ ต่อไป ตัวนี้ก็เริ่มนะเริ่มออกไข่แล้วเริ่มออกไข่ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะคะยังใช้ไม่ได้ ต้นนี้ อันนี้หลังจากที่คุณยายปลูกไว้ประมาณ อันนี้ตัดมาชำไว้ประมาณ2 เดือนนะประมาณ2 เดือนเขาก็จะออก แบบนี้แล้วนะนี่นะคะ2 เดือน เพราะก็เกิดต้นใหม่แล้วนะคะเกิดต้นใหม่แล้ว แล้วก็เจ้าต้นต่อไป นะคะรื้อ ดู โอเค อันนี้ก็ยังเลยนะคะอันนี้แตกต้นใหม่แล้วนะคะอันนี้แตกต้นใหม่แล้ว2 เดือนนะ2 เดือน โอเค แล้วก็ คุณยายจะเล่าถึงต้นนี้นะ ต้นนี้ ก้านมันเน่านะแล้วคุณยายก็ ตัดไอ้ส่วนเน่าทิ้งนะแล้วก็คุณยายก็มาชำไว้ คุณยายก็ลองมาชำไว้ดูเด็มันเกิดรากใหม่แล้วนะคะเกิดรากใหม่ แสดงว่าก้านมันเนี่ยถ้ามันดีๆนะพอเราตัดเสร็จนะเราก็ ทาปูนนะทาปูนแดงนะแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ชำใหม่นะมันก็จะเกิดขึ้นใหม่นะคะเกิดขึ้นได้นะ นี่มีรากแล้วนะคะอันนี้แสดงว่าต้นนี้โอเคแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว เนี่ยนะคะปลูกใหม่ได้เลยนะคะปลูกใหม่แล้วเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาอีก โอเคนะคะวันนี้คุณยายก็จะได้ปลูกอันนี้จากการที่คุณยายเพาะไข่นะคะคุณยายเพาะเอาไข่มาเพาะนะคะเอาไข่มาเพาะแล้วมันก็จะเกิด ต้นใหม่ขึ้นมานะคะนี่เกิดไข่ใหม่แล้วนะคะนี่เป็นไข่ใหม่ของมันนะ นะคะ ดีใจจังเลยวันนี้ได้เพิ่มสองกระถางนะคะโอเค หลังจากสำรวจแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายก็จะทำการปลูกต่อไปนะคะ อันนี้สวยไหมคะสวยนะสวยนะคะนี้ก็จะเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะก็รอประมาณอีกสัก2 ถึง 3 เดือนนะเราก็ได้ต้นใหม่เพิ่มแล้วก็เราจะได้ตัดไปทำแยกให้ได้จำนวนมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคดินที่ปลูกนะดินที่ปลูกก็จะเป็นดินอันนี้นะคะคุณยายเป็นดินผสมขุยมะพร้าวนะขุยมะพร้าวแล้วก็ กาบมะพร้าวสับละเอียดนะแล้วก็ดินนะคะแล้วก็ดินแล้วก็ปุ๋ย ละลายช้านะคะใส่เยอะๆได้ยิ่งดีนะคะใส่ไปเพราะว่าบางทีเราลืมใส่ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างแต่คุณยายก็ มีของคุณยายจะมีปุ๋ยหมักของคุณยายใส่นะคะก็ลด2-3 วันลดทีหนึ่งนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ลดทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใส่ใจนะเขาก็จะได้ผลผลิตที่ให้เราเยอะมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะวันนี้คุณยายก็จะมาปลูกเจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อยที่คุณยายรอมานานถึง2-3 เดือนนะคะต้นนี้นะนี่ สวยนะคะสวยนะ อันนี้ปลูกโชว์ได้เลยนะคะโชว์ได้เลยเพราะว่ามันมีไข่มันมีไข่คู่อยู่แบบนี้นะเราปลูกโชว์ได้เลยนะคะ โอเค นะคะก็ปลูกไปธรรมดานะปลูกไปธรรมดาแล้วก็อีกประมาณอันนี้ประมาณอีกสัก2 ถึง 3 เดือนเขาก็จะแทงต้นใหม่ขึ้นมานะคะอันนี้คุณยายก็พามา สำรวจว่าเจ้าเกล็ดมรกตนะเกล็ดมรกตนะคะว่าที่คุณยายได้ทำไว้เนี่ยมันเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วก็รื้อออกมาดูใหม่ได้นะคะ รื้อทำใหม่ได้อะไรได้มันไม่ตายง่ายนะคะมันไม่ตายง่ายนะคะเจ้านี้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะขอบคุณค่ะอย่าลืมติดตามคุณยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ